พอไปเอาพอเอาวิ่งขอเอาทานเขาหูขึ้นที่ห้องเขาขึ้นมาที่อันที่ปากสก,กันอับบได้ไปลงอับไปลงลุกปากลูกเมืองมากบได้ไปอับเ่นอื้ม สบ,บายดีสบ,บายดีพ,พ่อแม่พี่น้องเอฟซีมูดทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอของสนกเนาะคลิปนี้ก็สนกจะเอาของกินไปหาเมทัมมี่กับเมทเพเพแพททุกคนเอ้ยเมื่อวานนี้ก็เพื่อนก็ไปอาบน้ำเมทัพแพทก็ได้เมื่อวานนี้โอ้ลงมาเพื่อนไปซอวกับมุกตองมินเม้นเห็นไหมสนกเห็นสนกก็ว่าเมทัมมีเมม่เมทัมมี่วู้ ดีฮะขดูขเอาดูไปาไปอเขเอาไม่ยาขอาทาาหูขึ้นที่ห้องเขา้นมาที่อันที่ปากที่กลาอาบกได้ไปลงอาบไปลงลูกปลาลูเมืองมาก็ได้ไปอับเล่น อับนำลอ่อสบู่หุกออกว่ะจิมียาล้างให้กันกินขา้าวแหละแงนอสองคนกินบะหมี่เนาะสองคนกินบะหมี่บุได้ขวากินเหรอบ<ะ>่เอ้าฮะกินแต่บะหมี่เฮะกินักมีเออกินแต่บะหมี่เขาพวกกินหนึ่งแล้ว เอาเขาแม่อย่ากินเขาแล้วเอาเขาน้ำสาลีแม่เอาเขาแล้วเอาเของกินให้สาลีเบิง้งขวากินเอาเด้อเบิ้งอันป้องปลาเมียงกระย่างติป้องปลามีเบิ้งอันเบิ้งเอาป้องปลาเอามีหกินเด้อแม่เอามีมาเจนะ้าน่ะเอาเขามามากินนี้นกินแกนม่งมีอิม่มเลยตี <laughs> à. Vâng, ăn. kín, khâu. kín khâu. <laughs> anh Mà mấy, kín cỏ Kín cỏ miếng cỏ là mẹ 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 là mẹ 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 vào mẹ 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 mình mẹ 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 áp mẹ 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 áp hả ว่าว่าห้องบอ,อกไปเยอะไปไปกินข้าวไปก,ก,ออกินแต่บั้งมี่เออกินแต่บักงมี่เซนเอาไปให้แม่ไว้แผดกินเดินนี่เดอ้อเบิ่งอันขอข้าวได้เซนนะเดี<อ>๋ยวเอาเขา้าวฮะอันเบร่ถ้าแผลแต่เมื่กอ,กอ,นนอกันเนาะโอเค เดยวเขาแล้เนะบอกบอนานาบัสักเครื่องเดยยิมได้กันยำมิ้นเขาก็บบยยกยูน้ำโอ้ออ้ลืมห้วยจินเข้าจินเข้าอันนี้ไว้ให้แมวมีเด้เนนะอ่ะอันนี้จะ เ้าเพจกินเขาไล่แมวเด้แมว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 เ้ากินเธอแมวนะเอาเอาเขาให้กินอยู่หุ่นกระบอกกินเจ้าหน้า กินเขาเลยเขา มีกับปองป่านเม้ามีเอาไว้ได้อย่างไงเลยเมียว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 อ่ะเมียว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 เดี๋ยวได้มากินกระได้กิน ข้าเดเน่ชินกินอิม่ม ไม่เ้ามีเออไม่เ้ามีเนาะจริงๆอ้โหเข้ามาไหนงงไม่เ้ามีปักขาวๆจากเมียนจากขาวไม่ยนมันก็สุกคนสุเมียนนยั่แหละแต่ว่าคือว่าเนะาะเขานั่น <laughs> คิดเหยดกันไม่เ้ามีเกือไปมมงก็จะขาวๆจ้นะ Yeah, yeah. เมื่อวานนี้แกอับนำห้เกียงข้าวมาได้แล้วบัดอันโมจีนั่นอีกติมเราอับอีกเติมประมาณวันที่สิบห้าสิบหกเนาะอับให้อีอกเติมเราบบมักอับนำนะบบมักอับนำเราโบมีหกกอะไรยั่วเกลอแม้แม่มีส่วนวันวันนี้เราก็มา มากินข้าวน้ำกระมิ่นนะี่เราบานะ่ะบัวนําบอสักเครื่องก็นั้นแมามีเราอัพตลอดกัยังมินข่าวมินนั้นมักสะอาดได้แมวมีนะ่ะ เจ้าพ right? ่อจิบใครหมันกินล็อกมันมันจิบไปเห็นโอเมีวอ๊อกว่าไม่ไปกลัวห้วยของกินมันมันก็สร้าง h e ดเนี่แชบบ่อืม sẹp,เรากิน lẻ lại, gìn hay im im, tuy tuy, nhung nhung, ô, <laughs> oh, nè, cầm áo húm leo, mà lẻo bô giác, khéo nè, bô giác, gìn kèn măng mi im nè nọ. berkayu banyak, lepasai, ya leh, leh makan di sini. Minta hak makan di rumah, bahasa kunci makan di sini. Hiri bahasa kunci makan di sini. Ee, Sally. Oh. เอามียนไว้ยังบอกเอาหวยมาซะอโอ้เฮ็ดวันนั้นเปื้อนเอ้าหวยไปถวยถวยอยู่เหงืนอสาลีโอ้เฮ็ดวันนี้เปื้อนบุได้เปื้อนใช่ไหมเจ้าจะเอาสาหันแล้วไปใสาญ้ามันบัดเจ้ากินมามันก็ขี้ยาตกใส่เจ้าไปกินมันก็เป็นหายาะโอ้ เ,เหุ่นมาบุได้เปือนนเือนนะวันนี้เอาเอาห้วยเอาเอาห้วยมาใส่ยไปเอาห้วยมาใส่ยไว้ข้ออันนี้ขึ้นอันนี้ข้อขึ้น อันนี้เอาคืนแมวมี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 มมมอ้าวเอ,อินมึงดูแมวมี bóc bóc hết là ở huế mà ha, ơi nóc bài nưng đẻ. mẹ nha. Lê nha. คือนันออกมาให้เรากินข้าวโย่ตีลี่เรากินข้าวโยนหนึ่งเรากินข้าว,น,าน,าวน่าเป็นอันบะบุยักเออตัวเองกับเมนคือกันแล้วว่าเมนเข่าบุญกกินเขาน้ำเข่า,ขามีเขามีเอ้ยอ้าวเอามีอันทุนแล้วเฮ้ยบบลังเด้ ลางเดยโย้กินอิ่มล้วกะลางอันนี้จานอ่าอยู่หันของสนุกสนุกเอาขึ้นไว้กินอิ่มล้วกะลางโบลางมันอ้วยเปือ่อโอ้บอกผู้เจ้าเอาถ้วยมาหุงห้องโบเอามาถ้วยเอ้ยยาเละสันนะ <c oughs> เอ้ยเป็นไอเ <c oughs> อ้ยเป็นไอ <c oughs> อ้าวจากซาเลนทุกคนเนาะดเดี๋ยวคลิปนี้แซนนกก็จะได้ขออนุญาตจบคลิปกันเพียงแค่นี้กันทุกคนเอ้ยเราวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเฉพาะคลิปนี้แซนนกขอกล่าวคำว่าสบายดีบ๊ายบายบ๊ายบายเอ้าเมลเฮมี่เดะเมลเฮมี่บายบายเดะ Doi Ok!